คุณนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณบ้านฮักขอยบอฟิล์มขอบคุณบ้านฮักน้องลีอูนะครับบ้านฮักด้อมอีหลาตาหวานโอ้ยขอบคุณแม่แววเกาหลีบ้านน้องยูริขอบคุณ แม่ม่นบอดบิ๊กบ้านน้องสแตม นะครับขอบคุณ หลายๆบ้านนะครับขอบคุณพี่เจนเกาหลีแม่สุอเมริกาแม่ฮักอเมริกาขอบคุณ FC ทุกคนที่อยู่ในบ้านโตเกียวมิวสิกและขอบคุณทีมงานทุกคนวันนี้ที่สร้างสรรค์ผลงาน EP 41 นะครับผมขอบคุณครับเจอกัน EP 42
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักสลันสลวนของสลันนะคะ ขอบคุณพี่สัญญา มิสัญญา มีก๊อฟมีแต้วพี่กอซ่า พี่กอเกต พี่โม พี่อ้อม พี่นัตตี้ น้องสุนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆจากพี่เฟิร์นนะครับ แล้วก็จากแม่นาลีนะครับ แม่คณิกา พี่แนน บ้านฮักครูชินจังด้วยนะครับ บ้านฮักครูชินจังทุกผู้ทุกคนเลยเด้อแล้วก็บ้านคู่นะครับครูชินจังและก็น้องน้ำตาลด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ผมสำหรับ EP ที่ 41 นี้นะครับ ผมขอบพระคุณนะครับ ผมที่ สุเยอรมันนะครับ ผมแล้วก็บ้านฮักน้องยูรินะครับ ผมแม่หมวยนะครับ ผมขอบพระคุณครับแล้วก็ขอบพระคุณด้อมกำลังใจก้องวายุด้วยนะครับ ผมที่กรุณานะครับ ผม support ก้องมาโดยตลอดนะครับ ผมแล้วก็ขอบพระคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกบ้านนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมที่ดูแลกันอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ จูนี่นะคะสำหรับ EP ที่ 41 นี้จูนี่ขอขอบคุณนะคะ แรง support จากบ้านฮัก บ้านฮักคุณจูนี่ด้อมจอมยุทธนะคะ แล้วก็ช่อดอกไม้จากแม่หยกนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมาลัยจากพี่สุพี่เจนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ รางวัลน้ำใจจากบอสโนตนะคะ แล้วก็ คุณหมอกรวินด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะคะ ที่รักและเมตตานะคะ แล้วก็ให้โอกาสจูนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะ EP ที่ 41 นะคะ วันนี้น้องเจนนี่ก็ขอบพระคุณนะคะด้อมบ้านฮักน้องเจนนี่ซีโฟบ้านฮักต้าตัวเล็กแล้วก็บ้านฮักเกิดแต่กับครูนะคะ ขอบคุณมัมยาขอบคุณมัมเก๋ค่ะ ขอบคุณมัมมัมทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะจากในเพจด้วยนะคะ FC จากในเพจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องน้ำมนต์โตเกียวมิวสิคครับผมวันนี้ก็กลับขอบพระคุณสำหรับนะครับแรง support จากบ้านฮักนะครับบ่าวสูตรนะครับบ้านฮักน้องน้ำมนต์โตเกียวมิวสิคแล้วก็กราบขอบพระคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากแม่โยกเกาหลีด้วยนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆที่เอ็นดูเมตตาหลานน้อยนะครับน้องมัดหมี่นะครับคืนนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆที่เมตตาเอ็นดูนะครับเราสองคนพี่น้องแล้วก็หลานน้อยด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาลัยจากขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เมตตา โตเกียวมิวสิกนะคะ ที่สำคัญวันนี้ดีใจกับครูจูดี้ด้วยนะคะ ที่ได้บอกทุกอย่างที่เก็บไว้ในใจนะคะ ลูกครูจูดี้ก็น่ารักมากๆนะคะ น้องมัดหมี่นะคะ ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักอนงนาถด้วยนะคะ ช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็มาลัยจาก บ้านฮักน้ำตาลชินจังนะคะ แล้วก็บ้านฮักอนงนาถอีกคนนึงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่รักกันนะคะ บ๊ายบาย
ครับสกายโตเกียวมิวสิคครับผมกับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมบ้านฮักน้องลิงหน่อยครับผมน้องสกายนะครับผมขอบคุณมาลัยแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆแล้วก็มาลัยสวยๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแม่หญิงมาเลเซียด้วยแล้วกันครับผมกับช่อดอกไม้แล้วก็ขอบคุณแม่พึ่งด้วยแล้วกันครับผมสำหรับพระรอดนะครับ นี่ ของขลังครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ กับฝากติดตามที่มาคนนี้เด้อครับเดี๋ยวสิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆครับผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆบ่ ขันมีอย่างที่แบบว่า สิ่งที่ผมควรที่สิปรับปรุงก็สามารถติชมกันได้เด้อครับผมก็สิพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณโอกาสในครั้งนี้ครับผมขันบ่มีบอสเบกะบ่มีสกายโตเกียวมิวสิกในมื้อนี้ครับผมขันบ่มีแม่ FC ก็บ่มีสกายโตเกียวมิวสิกในมื้อนี้นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับสวัสดีพี่สวัสดีน้องสู้ของซูเปอร์เนอร์พี่น้องเด้อวันนี้ขอบคุณไปยังมาลัยนะครับอันนี้เป็นมาลัยจากพี่เฟิร์นกทมนะครับแล้วก็อันนี้จากแม่ฮักทางมาเลเซียนะครับฝากแม่พึ่งมาก็ขอบคุณแม่พึ่งที่มามอบหน้าเวทีด้วยนะครับแล้วก็ ที่อย่างเฮียไอเบน แล้วก็ขอบคุณไปยังช่อมาลัยจากแม่กิ๊กนะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องลีโอทั้งบ้านเฟซแล้วก็บ้านไลน์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณไปยังทุกๆฝ่ายเลยนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ เป็นยังไงบ้างก็ ติดชมเข้ามาได้เลยนะครับน้อมรับเด้อขอบคุณมากมายครับ
สวัสดีครับก็จบลงไปแล้วนะครับผม EP 41นี่อาติศักดิ์มังกรนะครับเป็นจังไหนเนาะ EP นี่นะครับผมก็ขอขอบคุณมาลัยนะครับจากแม่แววนะครับแม่แววแล้วก็ แม่ฮักสารคามครับผมแม่ฮักสารคามครับแล้วก็พี่ชนนิพาครับพี่ชนนิพาแล้วก็พี่สาวนะครับผมแล้วก็บ้านฮักหนึ่งบ้านฮักสองน้องยูรินะครับผมมื้อนี้เป็นจังไหนแน่เนาะพี่น้องครับถ้าดีบ่ดีกับตีชมกันได้นะครับผม EP นี้กับฝากด้วยนะครับ EP หน้า VTC 12นะครับผมก็ฝากได้ด้วยครับขอบคุณแม่บ้านฮักหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC สู้ผู้
ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณบอสบิ๊กค่ะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังขอบคุณพี่ๆน้องๆโตเกียวมิวสิกขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณแม่บิ๊กกี้พี่หลิวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยในมือนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วก็ในไลฟ์สดด้วยนะคะ เป็นจังไดคะพี่น้องมือนี้ม่วนบ่น้องขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ support เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมาลัยค่ะ โอ้ยประเป็นมาลัยก่อน ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆ ช่อดอกไม้กำลังใจนะคะ จากพี่เฟิร์นนะคะ จากพี่เฟิร์น ขอบคุณมาลัยจากพ่อจวบด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากด้อมฮักอีหลาตาหวาน ขอบคุณมาลัยจากด้อมฮักอีหลาตาหวานนะคะ ขอบคุณแม่อ้อมีอ้อนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณสู้ผู้ทุกคนขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะคะ เป็นจังได EP นี้ม่วนบ่เนาะค่ะ เจอกัน EP หน้านะคะ ครบรอบ1ปีโตเกียวมิวสิกนะคะ จังไดกับฝากพี่น้อง เอ็นดู support โตเกียวมิวสิกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกความเมตตาเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ พี่น้องอุ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะมื้อนี้กับถือว่าเป็น มาลัยยอดแรกที่อีหลา มาอยู่โตเกียวเราได้หลายที่สุดเลยนะคะเนาะต้องขอขอบคุณนะคะ จาก แม่ FC ของบอสบิ๊กนะคะ โอนให้อีหลากับพี่โตรวมแล้วเป็นเงิน 40,000 บาทนะคะแบ่งกันคนละครึ่งกันคนละ20,000นะคะเนาะขอบคุณที่เอ็นดูและเมตตาหนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะจากบ้านฮักน้องแอนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ แล้วก็จากพี่บอลชลบุรีนะคะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่ support และก็เอ็นดูพวกเฮานะคะ สัญญาว่าสิตั้งใจพัฒนาเจ้าของให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ไปเบิ่งผู้บ่าวหนูค่ะไป
สวัสดีครับหมูโจใจดีนะครับ ผมก็ ดีใจหลายนะครับ ผมก็มาขึ้นเวทีครั้งแรกของโตเกียวมิวสิกนะครับ ผมก็ขอบคุณFC บอสบิ๊กนะครับ ผมแล้วก็บ้านฮัก แอนนี่โจด้วยนะครับ ผม <laughs> ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 41 นี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ทำให้คิดถึงโรงละครมากๆนะครับผมก็ดีใจที่ได้รับบทบาทใหม่ๆ แล้วก็เพียงลงยากแต่ทำได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวของน้องอาร์ตนะครับผมขอบคุณกำลังใจที่คอยเป็นห่วงมาโดยตลอดนะครับผมจากทั้งสุขภาพก็ดีแล้วทั้งให้กำลังใจในการทำงานก็ดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการ support มาลัยนะครับผมจากมาม อ้อยนะครับผมพ่อบอแล้วก็มัมฝนนะครับขอบคุณมาลัยกำลังใจจากบ้านฮักเต้าหยีนะครับผมบ้านหลังใหญ่เลยแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากมัมปุ้มนะครับผมแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่หมอพลวินด้วยนะครับผมก็ขอให้พี่ๆ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับผมรักแล้วก็เอ็นดูน้องอาร์ตคนนี้ไปนานๆนะครับรักน้อยๆแต่รักนานๆหรือรักมากๆแต่รักตลอดไปก็ได้ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับกีตาร์โตเกียวมิวสิกนะครับทุกคนEP ที่ 41 นี้เป็น EP ที่กีตาร์บอกเลยว่าค่อนข้างสู้กันกับตัวเองอยู่เยอะมากผมว่าทุกคนคงจะเห็นถึงความตั้งใจ และความเต็มที่ของกีตาร์นะครับแม้ว่าร่างกายจะหนักแค่ไหนแต่สำหรับเพื่อองค์กรแล้วกีตาร์ยังจะยืนยันว่ากีตาร์ทำงานให้กันกับองค์กรอย่างเต็มที่อาจจะไม่ได้มีความน่ารักความหล่อเหลาหรือว่าความ lively อะไรมากมายเอามาขายหรือมาเสริมให้กันกับแฟนๆนะครับแต่สิ่งเดียวที่กีตาร์มีให้นั่นก็คือความเต็มที่กับงานแล้วก็ทำหน้าที่ของคุณครูผู้อยู่เบื้องหลังอีกหนึ่งคน ให้เต็มที่ให้ได้ดีที่สุด หวังว่าทุกๆคนจะรักแล้วก็เมตตาพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกๆคน แล้วก็รวมถึงฝากกีตาร์ไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กีตาร์เองขอขอบคุณบ้านฮักเต้าพี่นะครับ แล้วก็รวมถึงบ้านฮักน้องๆ จากบ้านน้องปุ๊กจีลาบ้านน้องบอลบ้านน้องเวฟ บ้านพี่ชอปเปอร์บ้านน้องอาร์ตแทบจะทุกๆคนเลยนะครับ ที่ให้มาในวันนี้กีตาร์ขอขอบคุณมากๆนะครับรักนะครับรักและเคารพเสมอนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องวันโตเกียวมิวสิกครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 41 นี้นะครับผมก็บอกเลยว่าเป็น EP ที่สนุกมากๆนะครับสำหรับการกลับมาที่โรงละครครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆนะนานๆทีจะมีละครมาแบบนี้นะครับทุกคนก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผม Happy Birthday ย้อนหลังบ้านตะหวานนะครับ มูลค่า 30,000 บาทในการซื้อ iPad นะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้นะครับใจจากบ้านตะหวานครับผมแล้วก็พี่อ้อยแม่กนกพรแล้วก็พี่ปานะครับ แล้วก็จะมีมาลัยจาก พี่ปูเป้นะครับผมจากพี่ปูเป้ด้วยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นมาลัยจาก บ้านสลวนของพี่สลันนะครับผมขอบคุณมาลัยจากบ้านพี่สลันด้วยนะครับผมก็หวังว่าพี่ๆแม่ๆ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับผมจะรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบบนี้ไปนานๆนะครับผมรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผมสำหรับวันนี้บอลก็ต้อง ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบ้างไหนนะครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
EP แรก
สวัสดีครับแน็กรู้โตเกียวมิวสิกนะครับเป็นการแสดงละครครั้งแรกกับทางโตเกียวมิวสิกวันนี้ก็ขอบคุณไปยังบ้านฮักแน็กรุตนะครับ FC โตเกียวมิวสิกทุกคนเด้อวันนี้เลยพวงมาลัยหลากหลายเลยครับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับทั้งอยู่ในบ้านเฟซแล้วก็บ้านไลน์นะครับแล้วก็บ้านฮักที่ไม่ประสงค์ออกนามอีกเยอะแยะนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่สำคัญเลยขอบคุณบอบบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับขอบคุณทางโตเกียวมิวสิกนะครับที่ให้โอกาสน้องแน็กได้มายืนอยู่จุดนี้ครับสัญญาว่า ใน EP หน้าๆก็จะให้ ดียิ่งขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นงานละครหรืองานคอนเสิร์ตครับวันนี้ก็ขอบคุณมาลัยจากทุกคนหลายๆครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับฟุกโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 41 นะครับผมก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กแล้วก็ทีมงานโตเกียวมิวสิกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะครับผมที่ทำให้เกิด EP ที่ 41 ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมนี่เลยครับกำลังใจมาอะไรจากบ้านฮักฟุกจิระนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนในบ้านเลยนะครับผมที่เอ็นดูและ support ฟุกมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็นี่ ขอขอบคุณกำลังใจบ้านจากบ้านฮักพี่สลันด้วยนะครับผมอะไรกำลังใจนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ FC ผู้ติดตามทุกๆคนเลยนะครับผมที่ติดตามฟุกนะครับผมและให้กำลังใจฟุกโดยมาตลอดด้วยมาโดยตลอดนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผม
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างสนุกไหมครับ EP ที่ 41 ของพวกเรานะครับผม วันนี้ก็เต็มที่กันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผมเต็มที่กันมากๆเลย แล้วก็วันนี้เอฟก็อยากจะมาขอบคุณนะครับนี่ ช่อดอกไม้จากแม่โบบาแล้วก็พี่ปูเป้ครับ แล้วก็ จากบ้านฮักที่สรวนของสลันนะครับ ผมจากมีการครับ แล้วก็จากของ บ้านฮักทีมแดนเซอร์นะครับผมจากพี่ปูเป้เจแปนจากบ้านพี่ฟุกจิระนะครับ แล้วก็มาลัยจากบ้านตออ้อนเองนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อวยพรวันเกิดเวฟแล้วก็ส่งมาลัยวันเกิดมาให้เวฟนะครับผมวันนี้ก็รู้สึกตื้นตันมากพูดอะไรไม่ออกเลย ครับดีใจมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณบอสบิ๊กครับที่ทำให้เกิดงานเหล่านี้ขึ้นมาครับ ถ้าขาดบอสบิ๊กไปเวฟว่าอาจจะไม่สามารถทำให้ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณบอสด้วยนะครับขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้น้องเวฟก็อยากจะบอกว่ารักแม่ๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวลูกโพสเอาก็ได้ไม่โพสวิดีโอก็ได้ สวัสดีครับทุกคน EP 41 ที่จบไปแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับ มาลัยจากมัมมัมไนดอลมัมมี่ฮักเบบีนะครับผมขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ support กันเสมอเลย ไม่เคยหายไปไหนเลยนะครับผมขอบคุณที่ยังจับมือกันเสมอรักแล้วก็คิดถึงมัมมัมเสมอนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากพี่หนึ่งด้วยนะครับผมนี่ทั้งช่อดอกไม้ทั้งกล่องของขวัญด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จาก มัมฮักเบบีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่ support กันเสมอเลยคือแบบขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณจากพี่ปูเป้ของบ้านของฟุกจิระนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ จากมาลัยจากบ้านพี่แม็กซ์นะครับผมบ้านฮักของสลวนของสลันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาชอปเปอร์นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมเร็วๆนี้มีเซอร์ไพรส์จากชอปเปอร์นะครับทุกคนครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้ <laughs> ขอบคุณมาลัยนะคะหนูก็ขอขอบคุณมาลัยจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะแล้วก็จากผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกนะคะอันนี้จะ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นจาก น่าจะเป็นจากด้อมหลังบ้านนะคะแม่ อันนี้ด้อมหลังบ้านหรือจากบ้านพลังรัก ด้อมหลังบ้านนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นจาก บ้าน อันนี้จะเป็นจากบ้านพลังรักเต้าปะทูนะครับ
บ้าน
อันนี้ก็จะเป็นจาก
ด้อมหลังบ้านน้องซีแกม
ด้อมหลังบ้านนะครับใช่ครับ
มาหลายแท้ แล้วก็ซีแกม
บ้านฮักน้องซีแกมแฟมิลี่นะครับแล้วก็จาก
ดอกไม้
ช่อจากด้อมหลังบ้านเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้จากแม่แอมนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนักดนตรีอาจารย์ดนตรีขอบคุณช่างแต่งหน้าขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาร่วม EP 41 ในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ